คลิปนี้จัดทำโดย
คาซึฮะตูดหมีโปรดักชั่น
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuukgaming นะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึงสปอนเซอร์ก่อนนะครับ ใครสนใจอยากจะเติมเงินสามารถเติมที่ร้านเมฆลาช็อปได้นะครับ โดยถ้าคุณ capture ว่าคุณ Subscribe ที่ช่อง hookhuukgaming คุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก 50 บาทสำหรับการเติมแพ็คเพชรแพ็คใหญ่ 1 แพ็คแล้วก็ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนนั้นๆนะครับ รอบนี้จะเป็นปั้นกาวให้เป็นดาว EP ใหม่ ซึ่งรอบนี้จะเป็น patch ที่เป็น patch อัปเดต Abyss เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ID นี้เนี่ยมีการเติม BP ไป 2 ครั้ง แล้วก็รายเดือน 3 ครั้งนะครับ ส่วนเรื่องของการรีวิว ID เนี่ยผมจะเริ่มหลังจากที่ผมลง Abyss เสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่รู้เนาะว่าจะไปทิศทางไหนดี เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆก่อนแล้วกันว่าผมจะใช้ตี้อะไรบ้างนะครับ ผมเข้ามาดูของก่อนแล้วนะ ก็จากที่ผมดูของเนี่ย ผมคิดว่าผมจะใช้เป็น reverse melt ตี้หนึ่งนะครับ ผมเป็น Xiangling Rosaria Bennett แล้วก็ Sucrose เป็นคนแจก EM แล้วก็ทำ damage ช่วงที่มัน take field นะครับ ต่อไปก็จะเป็นที่ Keqing ครับ เป็น Keqing Xingqiu Fischl แล้วก็ support มันไม่มีอะไรให้ผมเลือกนอกจาก Sayu หรือ Diona นะครับ ผมคิดว่าผมคงใช้ Sayu แหละ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันสามารถลดต้านทานธาตุได้นะครับมันทำให้ Keqing เราตีแรงขึ้น แต่ว่า Diona ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนอกจาก safety secure อย่างเดียวเลย ฉะนั้นผมคิดว่าคงจะใช้เป็น Sayu นั่นแหละ ถ้าเกิดว่า ID นี้ปั้นเสร็จแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นตี้เหมือนที่ผมใช้ลง Abyss ก็คือ Reverse Melt นะครับ Rosaria Xiangling Bennett แล้วก็อีกตัวอยากจะใส่อะไรก็ค่อยว่ากันที่มันไม่ดับไฟอะนะ แล้วก็อีกตี้นึงก็คงจะเป็น Sucrose Tracer นั่นแหละ คือเป็นเปโตที่มี C2 ซึ่งยังไม่ได้ปั้นนะครับ Sucrose Xingqiu แล้วก็ Fischl นะครับผม ทีนี้สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องซีเรียสสำหรับไอ้รอบ Abyss รอบนี้คือเรื่องของการ pack monster นะครับ ซึ่งการ pack monster ในตอนนี้มันยากนะครับผม ฉะนั้นคลิปนี้จะเป็นการให้ดู take ที่ผ่านเลยนะครับ ก็จะเป็นการตัดต่อนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกจำนวนตอนจบว่าแต่ละห้องเนี่ยผมรีไปกี่รอบถ้าผมจำได้นะ แต่ว่าเอาแบบว่ามันไม่น่าจะใช่รอบเดียว ส่วนห้องไหนรอบเดียวก็จะบอกว่ารอบเดียวนั่นแหละครับเนาะถ้ามันหลายรอบมากๆก็คงไม่ได้บอกว่ากี่รอบนะครับ แต่ว่าไม่สามารถเล่นโดยที่เป็นเหมือนเดิม take เดียวได้แล้วนะครับ เพราะมันมีเรื่องของ RNG การ pack monster ด้วยอะไรแบบนี้ ฉะนั้นก็อาจจะยาวนานหน่อย ส่วนใครรอรีวิว ID ก็ข้ามไป time stamp ตอนสุดท้ายได้เลยนะครับ โอเค พร้อมแล้วเราไปลง Abyss กันเลยครับ ก็ ID นี้ชั้น 11 ผมจะไม่ได้เก็บให้เขานะครับ ส่วนชั้น 12 ก็ตามที่คุยกันไว้คือผมจะเก็บให้เนาะ ฉะนั้นตี้บนเนี่ยผมจะใช้เป็นตี้ Keqing นะครับ เพราะว่าเราต้องใช้น้ำในการดับ buff ไฟของตัว monster นะครับผม Fischl เราไม่ต้องซีเรียสนะครับ เมื่อ Keqing เราตีเป็นไฟฟ้าอยู่แล้ว ผสมกับ Xingqiu พอมันติด perk มันก็จะติด Passive Talent ของตัว Fischl ไอ perk ที่ผมพูดถึงคือ Elemental Reaction ที่เกี่ยวกับไฟฟ้า ซึ่งก็คือ Electro Charge นั่นเองนะครับผม แล้วก็ใส่ Sayu มาเพื่อลดต้านทานธาตุครับ ส่วนตี้ล่างเราใช้ Rosaria เป็นตัวทำ damage นะครับผมเป็นหลัก Sucrose แจก EM และเติม damage ในช่วงที่ Rosaria ทำอะไรไม่ได้ นอกจากตีธรรมดานะ ซึ่งมันเบากว่า Sucrose Swirl แน่นอน แล้วก็ใส่ Xiangling กับ Bennett ครับ Sucrose อยู่ห้องล่างมันจะมีประโยชน์มากๆกับห้องที่2นะครับผม ฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดู step ที่ห้องนั้นก็แล้วกันฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูห้องแรกก่อนเลยนะไม่รู้ว่า take แรกจะผ่านหรือเปล่านะครับถ้า take แรกผ่านก็เย่ไม่ต้องตัดนะครับแต่คิดว่าเป็นไปได้อยู่ที่ take แรกอาจจะผ่านนะครับผมก็เดี๋ยวมารอดูกันแล้วกันนะครับผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่าจะรอดไหมนะครับ น่าจะได้อยู่มั้ง damage น่าจะพอน่าจะได้อยู่ครับดูจาก damage แล้วถ้าเรา pack monster ได้นะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เอ้ยมอนแดด กาวเลย กาวเลยกาวหนักๆเลยโอเคนี้เราก็ตีไปเลยนะตัวไหนตีได้ตีไปไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ อันนี้ผมกด dash พลาดผมกด dash เกิน ตายตายตายรอด Sayu ยังเจ็บ Sayu เจ็บมาก น่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ หมายถึงมีชีวิตรอดได้อยู่น่ะ ไม่ ลบโอเค ulti ไปชิง ulti ครับ Xingqiu ครับ ยังดียังปาดโดนเกือบยับแล้วผม โอเคลดต้านทานเรียบร้อย ulti ครับ โอเคเรียบร้อยไปรษณีย์ไทยห้องแรกครับ ไปอันนี้ก็ reverse melt นะครับผมก็ไปตีที่ตัวเฮียเลยนี่แหละลดต้านทานก่อนนะครับผมโอเคลดต้านทานเรียบร้อยแปะไฟซัดได้เลยครับ โอเค อันนี้ โอเค Sucrose ไป โอเคลบไม่ทัน ลบโอเค ฮะ Sucrose หนูไปตีใครคะลูก โอเคเหมือน Rosaria เขาจะขาด recharge นะครับอย่างนี้มีปัญหาแน่นอน เพราะว่า Rosaria ขาด recharge นะ ฮะ มันจะมีปัญหาเรื่องเวลาแหละเมื่อ Rosaria ขาด recharge นะครับก็ถือว่ายังไม่เสร็จก็แล้วกันถือว่ายังไม่เสร็จก็แล้วกันเพราะถ้าเสร็จแล้วปัญหานี้มันควรจะหมดไปแล้วอันนี้เราวิ่งไปข้างหน้าเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะ ลบ ลบ ลบโอ้ยคำว่าหลบมันหลบได้กี่ทีครับเนี่ย โอ้ โอ้เจ็บเหลือเกิน ลบ Xiangling มา โอเค มา ulti ไวหน่อย จะไม่ทันเอาแล้วเนี่ย energy ใกล้ได้แล้ว เรามีโล่อยู่ไม่เป็นไรให้มันชนไปเลยเอ้ามันไม่ล้มเฉยเลย เราใช้ ulti ไม่ได้แล้วนะผมคิดว่าใช่เราใช้ ulti ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราต้องเก็บพลังงานไว้นะครับ ไปห้องหน้าจะได้มีพลังงานใช้เนาะ โอเคเรียบร้อยห้องแรกผ่านได้ไม่มีอะไรนะครับห้อง2ก็คิดว่า3ดาวได้นะครับเดี๋ยวเราไปห้อง2เลยแล้วกันเพราะมันไม่มีปัญหาอะไรใน take แรกนะครับ damage ขาดนะครับผมต้องรีซ้ำหลายรอบนะครับก็จะไม่พูดแล้วละกันว่ากี่รอบเอาเป็นว่าตอนนี้หลายรอบมากแล้วนะครับ รอบที่4ได้แล้ว Damage มันขาดมากอาจจะไม่ค่อยได้พูดเลยนะครับผมต้องโฟกัสนะ ก็ดูที่ gameplay เอาละกันส่วน trick ประจำห้องก็เดี๋ยวจะบอกให้แยกเป็นห้องๆไปเลยนะครับ หลบ ไม่พ้นช่างมันเรามีดาบน้ำชิงชิวแล้วเราไม่เจ็บอะไรมากมายหรอก ไปครับ หลบซ้ายครับ ลดต้านทาน ulti อาตีหลบข้างครับ stamina หมดแล้ว หลบครับ ผมกดเจ้า Energy นะผมไม่สนใจเรื่องอื่นเลยนะเพราะว่าผมต้องการให้มี Energy ใช้ตลอดนะครับ ชาร์จตีครับ นี่ผมมาติ iframe นะ นกฟิชครับ อาตี ulti หลบครับขี้เกียจ dash เปลือง stamina ผม ชิงชิวอีเตรียมหลบครับ ฟิชครับลดต้านทานครับ ก็ฉิงครับ กด ulti อัพ ชาร์จตีโอเคอีไปแปมชาร์จตีเหมือนเดิมครับไม่มีอะไร ชิงชิว iframe ครับ นกฟิชครับลดต้านทานครับหลบข้างครับ หลบข้างครับ ulti เลยครับ ชาร์จตีเลยครับ ulti iframe ครับ ผมรีบ ทุกอย่างอะไรที่มันเป็นเวลาตอนนี้เอาหมดเลย ชาร์จตีครับ โอเคเรียบร้อย สำหรับ trick ห้องนี้นะครับผมเก็บ Energy แป๊บหนึ่งนะจะได้มีพลังงานใช้กันอ่ะโอเค สำหรับ trick ห้องนี้นะครับผมตัว Season Mage น้ำแข็งก็อยู่ตรงนี้นะครับคือมาถึงเนี่ย พอคุณอยู่หน้ากุญแจเนี่ยคุณต้องวิ่งมาอีกฝั่งนึงนี่แหละตรงนี้นะครับแล้วก็คุณก็ทำการกด ulti ของ Sucrose นะเพื่อให้มันผลัก monster เข้าไปที่ center นั่นเองและทุกตัวมันจะดูดเข้ามาตรงกลางเองนะครับผมมาตามนี้เลย เนี่ย ปึ๊บ E Q โยนครับ E รวบนะครับทำ swirl เป็นไฟโอเค Rosaria ครับ E ซ้ำครับ โอเค ที่ต้อง swirl ไฟเพื่อเคลียร์เลือดของ Season Mage อีกหลอดหนึ่งนี่แหละ E ครับ Xiangling ครับ E ซ้ำครับ E ครับ ulti ครับผมตัดขาครับอย่าให้ยืนได้ยืนได้โอเคไม่เป็นไรช่างมัน ulti ครับ โอเค พยายาม swirl ไปเรื่อยๆนะครับพยายาม swirl ไปเรื่อยรอ cooldown นะครับระหว่างรอ cooldown ต้องทำให้มันมี damage นะอย่าทิ้งว่างนะครับ ulti ครับ E ครับ Rosaria ครับ E ซ้ำครับ Xiangling กด E ครับ Sucrose กด E ลดต้านทานนะ รวบซ้ำครับผม อย่างก ulti นะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันเอานะครับ Rosaria ครับ โอเค เรียบร้อยทันแล้วนะครับ รอบนี้ ส่วนห้อง 3 เนี่ย ผมคิดว่าผมจบดาวครบให้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นก็เอาเป็นว่าดู trick ก็แล้วกันครับ แต่ว่าดาวเนี่ยผมคงโฟกัสแค่ 6 ดาวนะครับ เพราะว่า 9 ดาวผมคิดว่าผมไม่น่ารอดนะครับ นะ ห้องนี้น่าจะได้แค่ 2 ดาวนะครับ ผมก็รวมแล้วเป็น 8 ดาวนั่นแหละนะครับ พูดง่ายๆ let's go ก็มันจะมี trick ทั้งวิ่งไปหลังห้องนะครับ หรือจะวิ่งไปทางซ้ายมือขวามือด้านหน้าแล้วแต่คุณชอบทางไหนคุณเลือกเลยครับ แต่ผมบอกเลยนะครับ มันไม่สามารถบังคับให้มอนเลือกใช้ท่านั้นได้ครับ สุดท้ายพอคุณกดจริงๆ คุณต้องลุ้นท่า monster ผมส่วนตัวผมนะ ผมชอบวิ่งทางซ้าย เหตุผลเพราะว่าวิ่งซ้ายหรือวิ่งขวาเนี่ย ขอแค่ไอมอนตัวตรงข้ามมันมุดอะเราได้เลยครับ เราแพ็คมอน 3 ตัวได้ทันที แต่ถ้าคุณวิ่งตรงมาท้ายห้อง หรือวิ่งไปทาง monster ที่เป็น golem ด้านหลังเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ monster มันแต่ต้องมุด 2 ตัวพร้อมกันครับ ถ้าไม่มุด 2 ตัวพร้อมกันคือคุณต้องรีเลย โอกาสที่จะต้องรีซ้ำมันมากกว่าครับ ผลลัพธ์ที่ให้มันเหมือนกันคือมอน 3 ตัวมาอยู่จุดเดียวกันนะ ฉะนั้นก็แล้วแต่นะครับนานาจิตตังแต่ผมไม่เอาแล้วนะครับ ผมลองเช็คแล้วแบบนี้มัน work กว่านะครับ มาถึงเรารอดูก่อนก็ได้ หรือว่ากด E เลยก็ได้นะครับ มันไม่มุดใช่ไหมอย่างเงี้ยปกติเราควรจะ reset นะครับผม ฉะนั้นก็จะแถมคลิปนี้ให้ดูแล้วกันว่า setup ยังไงเนาะ มาดูกันนะครับ buff มันเป็น buff เดิมนะ ฉะนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจเลยนะครับผมแปะ เมื่อลดต้านทานก่อนนะครับผมรอบนี้มานะครับ รอบนี้มา รอบนี้มา setup จริงๆมันจะเป็นแบบนี้แหละถ้าคุณทำสำเร็จนะ พยายามทำยังไงก็ได้ให้โดนมอนทุกตัวพร้อมกันตลอดนะ เพื่อชีวิตที่ดีของคุณเอง ตอนไอตัวไหนมันเพิ่งโผล่คุณต้องพยายามตีมันให้ได้นะ ไม่งั้นคุณจะเจ็บนะครับ คุณต้องพยายามตีมันให้ได้นะครับ ไม่พอนะ เนี่ยถ้าคุณตีมันไม่ได้คุณเจ็บมากนะผมบอกเลยตรงนี้เดี๋ยวรอมันมาก่อนนะครับ รอมันมาก่อน ulti นะครับเพื่อ heal นะครับ แล้วก็ ulti อีกทีหนึ่งโอเค E ครับเพื่อปาดให้โดนหลาย ๆ ตัวพร้อมกันนะครับผมนกฟิชครับ แล้วเราก็เริ่ม spam charge ตีได้เลยนะครับ ชาร์จตีไป ไม่ต้องกลัวเจ็บนะครับ เรามี Xingqiu อยู่นะครับ เราเจ็บไม่มากนะครับ stamina พอเริ่มลดน้อยลงเรากด ulti เพื่อย้อนกลับมา regen stamina แล้วก็เริ่มบรรเลงใหม่ได้เลยนะครับผม โอเค ตายไหมนะ ไม่ตายด้วย โอเค ตัวนี้ตาย โอเค โอเค มันถอยแล้วนะ เราพยายามอยู่ฝั่งนี้นะครับ ulti ไปนะครับผม ulti ไปโดน 3 ตัวแน่นอนนะครับ พุ่งไปครับ พยายามตีให้มันหันหน้าไปหาตัวใหญ่ตลอดเวลาครับ เวลามันถอยไปเราจะได้ไม่มีปัญหาอะไรเรื่องนี้นะครับ โอเค พยายามให้มันหันหน้าเข้าหากันเองไว้ตลอดเวลานะครับ เพื่อแพ็คมอนให้โดน 3 ตัวตลอดเวลานะครับ ไม่งั้นเราจะเหนื่อยนะครับ ไม่งั้นเราจะเหนื่อย ulti ฟิชครับ ก็ชิงหลบมาก่อนนะ เดี๋ยวจะตายเอานะครับ โอเคไป อย่างที่บอกนะครับ ห้องนี้ผมไม่เก็บดาวไว้เขาอยู่แล้วนะครับ มันไม่ได้นะครับ มันไม่ได้ ulti เลย หลบไปก่อนนะครับหลบไปก่อนมาหาตัวนี้เลยนะครับผม ulti ไป หลบครับ หลบครับ ปาด E ครับ อีกตัวช่างมันนะครับช่างมันไม่ต้องไปสนใจอะไรมันนะครับตรงนี้ได้แล้วนะครับแล้วกด ulti ตรงนี้เลยนะครับโดนทุกตัวแน่นอน โอเค โอเคตายแล้วนะครับเหลือตัวเดียวนะครับผมโอ้ยตายตายตายติดติด ผมกด E แล้วมันติดพอดีนะครับช็อตเมื่อกี้ยับเลยนะ เสีย damage เลยแล้วเราไม่มีตัวยิงมาแล้วด้วยแต่ไม่เป็นไรเราเก็บดาวห้องนี้ไม่ได้ครบอยู่แล้วนะครับ สำคัญคือเวลาคุณจะยืนแท้งไอหินกลุยที่พื้นอ่ะคุณจำเป็นจะต้องกด ulti Xingqiu ไว้ก่อนหรือกด E Xingqiu ไว้ก่อนเพื่อทำให้เราโดน damage เบาลงจาก damage reduction ของ Xingqiu นะเห็นไหมเราโดนไม่แรงแล้วนะครับไม่งั้นคุณโดนแต่ละดอกเนี่ยคืออ้วกแตกเลยนะครับแรงมากๆนะครับห้องนี้เขาเก็บดาวครบไม่ได้แล้วนะครับ damage มันไม่พอนะ ผมมาชอบตีตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็ดูว่ามันจะหันไปทางไหนถ้ามันไม่พุ่งผมก็จะซัดเลยถ้ามันพุ่งก็ดีครับผมก็ค่อยรอมันพุ่งก่อนแล้วค่อยเริ่มซัดแบบนี้ Xiangling น่าจะมี energy และ ulti ได้เลยครับ Bennett ครับ E ครับผม E ครับผม Sucrose ครับ E ครับ E ครับ ตอนนี้ผมจะไม่ยุ่งกับมันแล้วนะผมจะไปตีอีกตัวหนึ่งแทนนะครับเพราะว่าเวลามันจะได้เร็วๆนะครับผม อีกตัวก็ช่างมัน หลบด้วยอย่างเงี้ยเรากาวแล้วนะครับเพราะว่ามันหลบเราได้หมดเลยนะครับ เรากาวแล้วนะอย่างนี้ แต่ว่าไม่เป็นไรเราเอาตัวเนี้ยมาโดน damage ช่วยก็แล้วกันครับไม่งั้น <laughs> เราไม่มี damage เลยนะมันน่าจะถอยอีกแล้วไม่ถอยไหมไม่ถอยนะ ไม่ถอยนะไม่ถอยนะเพื่อนนะ ไม่ถอยขอบคุณพระเจ้า E ซ้ำเพื่อเก็บพลังงานครับไปครับตอนนี้เดี๋ยวเรารอ Bennett ก่อนนะครับแล้วเราค่อยจัดการทุกอย่างทั้งหมดนะ เพื่อที่ทุกตัวจะได้ buff ATK โบนัสนะครับ ของสำคัญเลยนะ ไม่งั้นเนี่ยเราจะมีพลังงานไม่พอนะครับกด ulti รวบไปเลยนะครับผม ulti ได้แล้วครับตัวหมดแน่นอน3ตัวหลบครับ หินกลุยที่พื้นพยายาม dash หลบด้วยนะ Bennett ที่ถ้าฮิวไม่ถึงเนี่ยเจ็บแน่นอนนะครับ อะไร save ได้ต้อง save นะตอนนี้มันแรงมากนะครับ damage ulti Xiangling ครับผม Bennett Rosaria ครับ โอเค ulti รวบไปเลยนะครับผม เพื่อให้ center เป็นไฟ damage ไฟจะแรงขึ้นนะครับผมจาก C6 ผมไม่รู้เขามีป่ะนะผมลืมนะครับผม ก็สำหรับ ID นี้ก็จบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามารีวิว ID ต่อกันว่าทำยังไงให้ดาวมันครบเนาะเพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องคุณก็จะเห็นกันอยู่ชัดเจนแหละเรื่อง damage อะไรแบบเนี้ยนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาคุยกันตรงนี้นะครับ โอเคสำหรับ ID นี้นะผมก็จะแนะนำตี้ที่เล่นเนี่ยเป็นตี้เดียวกับผมแบบเป๊ะๆ copy paste เลยนะครับ ก็คือครึ่งบนเนี่ยเป็น reverse melt แล้วก็ครึ่งล่างเนี่ยใช้เป็น Sucrose Tracer ครับผมเดี๋ยวผมไปกดหน้าปาร์ตี้ให้ดูแล้วกันนะครับ เพื่อที่เจ้าของปาร์ตี้เนี่ยจะได้กด cap <laughs> แล้วก็เอาไปใช้ได้ง่ายๆนะครับผมก็คือผมมาใช้แบบนี้นะฮะ ผมมาใช้ข้างล่าง Keqing ผมไม่ใช้เลยนะ เพราะว่ามันไม่เหมาะสุดท้ายเราต้องเอาตัวเข้าไปใส่ monster อยู่ดีนะครับ มันเสียเวลาแล้วก็Keqing เนี่ย damage ในการ burst มันมาจากการชาร์จโจมตีนะครับ ซึ่งการชาร์จโจมตีเนี่ยมันก็ใช้ stamina เช่นกัน กว่าคุณจะวิ่งไปถึงมัน แล้วคุณก็ต้องเอา stamina มาชาร์จตีกับผมบอกเลยไม่พอใจแน่นอนนะครับ ฉะนั้นผมแนะนำเป็นลิตตี้ Sucrose นะครับผม Tracer เลยนะครับ แล้วก็ Fischl แล้วก็ Xingqiu ครับ โดยคุณก็ต้องระวังเรื่องหินกลุยที่พื้นหน่อย แต่คุณไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ เรื่อง position ตัวเอง คุณแค่เห็นหินทางไหนคุณ dash ไปทางนั้นแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าคุณไม่จำเป็นต้องยืนเอาตัวไปแลก monster คุณตีจากระยะไกลหน่อยหนึ่งได้นะครับ เพราะว่า Sucrose มันตีไกล ฉะนั้นมันเล่นง่ายครับ คุณแค่ต้องสังเกตที่พื้นว่ามันมีอะไรแค่นั้นเองนะครับ ส่วนข้างบนก็จะเป็น reverse melt นะครับผมอย่างที่เล่นเมื่อกี้นี้เลยนะครับ ผมแนะนำเป็นชงยุน Rosaria Xiangling Bennett ถ้าคุณไม่ชอบชงยุน คุณสามารถใช้เอลอยแทนได้ครับ ก็จะเป็นเอลอย Rosaria Xiangling แล้วก็ Bennett นะครับ แบบนี้ได้เลยนะครับห้องบนห้องล่างส่วน buff ไฟ monster ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ buff ไฟเนี่ยไม่ได้ทำให้ monster โดน damage เบาลงมากนะครับ แต่ว่าไอที่มันเพิ่มขึ้นจริงๆ หนักๆเลยคือ Attack ของ monster ครับ มันจะตีแรงขึ้นเยอะมากหมายถึง buff รอบนี้นะของใน Abyss ที่มันเป็น buff ไฟที่มาจากฟลอร์นะครับ12/1ครึ่งบนเนาะฉะนั้นก็ระวังแค่ตรงนั้นพอนะครับ ส่วนถ้าถามว่าคุณจะไม่ใช้เอลอยได้ไหมผมก็แล้วแต่ครับ เพราะจริงๆ ถามว่าแค่ 3 ตัวเนี่ย damage มันพอแล้วไหมผมตอบไปนะแค่ 3 ตัวนี้ damage พอจบดาวโฮปได้แล้วครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ชงยุนหรือว่าตัวเอลอยเพิ่มขึ้นมานะครับ ผมขอแค่คุณไม่ใส่ตัวที่มันไปล้างสถานะไฟออกก็พอครับ ถ้า addition น้ำเนี่ยมันยังโอเคครับเหตุผลเพราะว่าน้ำเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ น้ำห้ามใส่พูดผิด ไฟฟ้าเนี่ยมันยังโอเค เพราะว่าตัวไฟฟ้าเนี่ยมันโอเคมัน dispel ไฟออกครับ แต่ว่ามันไม่ได้over หมายถึงว่าทับแล้วโดนล้างออกยากครับ อย่างไฟฟ้าเนี่ยพอมันทับไปใช่ไหมการตีปกติเกรดมันต่ำมันไม่ค่อยมีปัญหาสุดท้ายมันโดนไฟทับอยู่ดีครับ ฉะนั้นคุณสามารถใช้ไอตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัว damage DPS ไฟฟ้ามายืนก็ได้ครับ แต่ขออย่างเดียวอย่าใช้น้ำครับ สมมติคุณใช้โมนาอย่างเงี้ย ถ้าคุณกด E โมนาไว้อะมันจะไม่ติดไฟแล้วนะ เพราะว่าน้ำมัน strong กว่าไฟนะครับ สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคือมอนจะติดออร่าน้ำแทนไฟนั่นเอง แล้วกลายเป็นว่า Rosaria คุณจะไม่ reverse melt แต่เป็น frozen ซึ่งเราต้องการ damage frozen มันไม่ได้เพิ่ม damage นะครับ มันเพิ่ม crit rate ได้ถ้าคุณใส่สีน้ำแข็งละกัน แต่ว่าสุดท้ายห้อง 2 คุณจะไปติดที่มากุอยู่ดีนะ ฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าคุณอยากจะใส่ตัวฆ่าเวลาจริงๆนะครับผมคุณก็ควรจะใส่ Keqing คุณไปนั่นแหละ หรือใส่ Sayu ไปกลิ้งก็ได้นะครับ มันใช้งานได้ดีเหมือนกัน เนื่องด้วย ID เนี้ยเป็น ID ที่เจ้าตัวเองเนี่ยเขาไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไม่ได้โฟกัสที่ตัวละคร 5 ดาวที่เป็น meta ไม่ว่าจะเป็นไรเดนดีลุกเขาไม่เล่นเลยนะครับ ฉะนั้นก็หมายความว่าเขาคงไม่ได้ชอบตัวละครพวกนี้แหละเอาแบบว่าผมเสนอแบบนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปเล่นครึ่งบนให้ดูว่าถ้าเกิดใช้เป็น Sayu อาการมันจะเป็นยังไงเนาะโอเคนะครับสำหรับครึ่งบนนะฮะแล้วก็ครึ่งล่างเดี๋ยวผมใส่ไปแบบนี้เดี๋ยวผมขอสลับ position ตัวละครให้มันเข้ามือผมก่อนนะครับพอดีผมเป็นคนใช้ muscle memory ในการเปลี่ยนตัวละครนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นครึ่งบนให้ดูว่าใช้ Sayu เล่นจะเป็นยังไงนะครับ จริงๆผมเคยเล่นให้ดูไปแล้วแหละเนาะถ้าใครตามช่องผมมานานจะเห็นอยู่นะครับ มาถึงแปะน้ำแข็งก่อน Sayu โยนไปเลยครับ โอเค ulti Xiangling ครับเปิ๊บ ulti บาย Rosaria ครับ E ซ้ำครับ แล้วเรา Sayu กลิ้งยาวเลยครับ โดย Sayu คุณควรใส่ sacrificial นะครับ เห็นไหม ควรใส่ sacrificial เพื่อทำให้คุณอ่ะไม่มีปัญหาเรื่อง cooldown อะไรตรงนี้มากนะครับ มันจะเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองพูดง่ายๆนะครับแล้วคุณก็จะเล่นแบบนี้แหละนะครับผม Rosaria กลับมารอ cooldown มาแล้ว ulti Xiangling ครับ โอเค ulti ครับ ulti ครับ กดฮิวไว้นะครับผม swirl ไป โอเค โอเค มา อ๋อไม่โดน กาว กลิ้งหลบได้ เห็นไหมมันกลิ้งหลบได้ง่ายอยู่พอสมควรนะครับ คือระหว่างเรากลิ้งอยู่เนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันกาวๆนะครับ มันมีการเติม เลือดให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมพลาดโดนมอนตีนะ มันมีการเติมให้กับเพื่อนๆด้วย หมายความว่าเพื่อนก็จะไม่โดน damage จาก monster แรงมากนะครับ เพราะว่าเวลาโดนไปเนี่ย สุดท้ายแล้วเราสามารถใช้ Sayu กดกลิ้งเพื่อเติมเลือดให้เพื่อนได้ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายในตัว Passive Talent อีกทีหนึ่งนะครับ ระหว่างนี้ก็ตามนั้นไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าผมไม่พลาดตายมันก็จะไม่มีปัญหาแบบนี้ แต่เอาเป็นว่ามันใช้งานได้ดีมากๆนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ ผมเล่นมาแล้วมันได้ดีจริงๆ ใช้งานได้ โดย key คือน้องควรจะถืออาวุธชิ้นอื่น ซึ่งก็คือ sacrificial นะครับ เพื่อให้สามารถกลิ้งได้ตลอดเวลา เพราะว่ากลิ้งเนี่ยมันเป็นอะไรที่มัน safety กับเราด้วยนะครับ ผมบวกกับเวลาเราจะการต้องการจะฮิวเพื่อนนะครับ เราสามารถใช้ฮิวจากตัวนี้ได้ครับผม swirl ครั้งหนึ่งฮิว300 แล้วก็จะฮิวเพิ่มอีก 1.2 ทุกๆ elemental mastery ที่เรามีครับทำให้เราสามารถใส่ elemental mastery ทุกชิ้นได้เลย ส่วนอาวุธเราใส่เป็น sacri อยู่แล้วถูกไหม เราจะมี energy recharge อยู่แล้ว เราจะมี ulti พอใช้ต่อให้ไม่มีเราก็ฮิวได้ เพราะว่าทั้งตี้เราทำ damage เป็นธาตุอยู่แล้ว เรา swirl ได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ติด swirl ครั้งหนึ่งมันก็สามารถฮิวเพื่อนได้นะครับ ถ้าสมมติคุณมี EM สัก 600 แล้วกันนะครับผม ที่คุณจะฮิวเพื่อนได้จากตัว Passive Talent คือ 300 บวก 600 ตรงนี้นะครับผมซึ่งก็คือ 720 ติ๊กฮิวขึ้นมาครั้งหนึ่งเนี่ยคือ1,000เลยนะครับ ซึ่งฮิวได้ทุกๆ 2 วินาที พูดง่ายๆคือคุณไม่จำเป็นต้องให้ Sayu มี attack แล้วครับ คุณกด E แล้วก็กลิ้งหลุนๆชนมอนได้เลย ส่วน damage การ swirl ก็จะเป็น swirl แบบเดียวกันกับ Sucrose เลยครับ damage เท่าๆกันเลยครับผม ถ้า EM และ level เท่ากันนะครับ แต่เราเปลี่ยนจากการตีปกติ เป็นการใช้ Sayu กลิ้งแทน ซึ่งมัน make sense มากๆที่จะเอาไปเล่น ฉะนั้นถ้าคุณเจ้าของ ID ไม่ได้อยากปั้นตัวละครอย่าง ชงยุนกับ เอลอยคุณสามารถใช้ตัวละครอย่าง น้อง Sayu ไปกลิ้งหลุนๆได้เลยนะครับ แต่คุณต้องเข้าใจไว้อย่างนะครับ damage มันไม่มีทางสูงกว่าการที่คุณใส่น้ำแข็งไปอีกสักหนึ่งตัวเพื่อทำ reverse melt แน่นอนนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือพอคุณใส่น้ำแข็งไป 2 ตัวเนี่ย Rosaria คุณจะมี energy recharge ที่น้อยลงได้ครับคำว่าน้อยลงได้หมายความว่ายังไง คุณ เวลามีเพื่อน ที่เป็นธาตุเดียวกัน gen ธาตุให้ธาตุเดียวกันมันจะให้พลังงานกันมากกว่าปกติครับ ฉะนั้นคุณจะมีพลังงานเยอะขึ้น คุณสามารถลด recharge ได้อีกสัก 30%อย่างเงี้ย แล้วคุณสามารถโยก artifact คุณใน 3%นั้นไปลงตรงอื่น เช่นอาจจะไปเพิ่มที่ สมมติชิ้นไหนล่ะ อย่างชิ้น โอ้โห โอ้โห อย่างชิ้นนี้สมมตินะ ไม่ได้หมายความว่าต้องไปเปลี่ยนนะ สมมตินะโอ้มีตั้ง 16.2%คุณสามารถเลือกชิ้นอื่นที่ไม่มี 16.2 เนี่ยแล้วไปใส่อย่างอื่นแทน เช่น Elemental Mastery ซึ่งตอนนี้เขาขาดอยู่นะครับเขามีแค่ 200 นะมันได้อีกหน่อยหนึ่งเพราะเรามี Bennett ในตี้ไง เข้าใจใช่ไหมฉะนั้นอ่ะมันก็จะเป็นข้อดีตรงนี้ด้วยนะครับ บวกกับการที่คุณจะลดต้านทานน้ำแข็งในตี้นี้มันยากครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วไฟมันนำน้ำแข็งฮะ พอไฟมันนำน้ำแข็งทำให้โอกาสที่คุณจะได้ swirl น้ำแข็งมันยากมากครับ ถ้าคุณไม่ได้เปิดด้วยน้ำแข็งก่อนหรือรอ ulti Xiangling ก่อนแล้วค่อยกดเนี่ย ผมบอกเลยยากมากๆนะครับ ฉะนั้นผมแนะนำให้ปั้นตามนี้แล้วกันนะครับผม ส่วนตัว meta เขาคงไม่เล่นเลยครับ เพราะว่าถ้าเขาดองไว้แบบนี้เขาไม่เล่นแน่ๆนะครับ ถ้าเขาเล่นเขาคงเล่นไปแล้วนะครับ ก็ตามนั้นแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับชมมากนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในปั้นกาวเป็นดาว EP หน้าครับผม ซึ่งผมคิดว่าถ้า ID นี้ปั้นเปโตขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมสามารถจบดาวครบให้เขาได้แน่นอนในซีซั่นหน้าครับสำหรับซีซั่นนี้ บ๊ายบาย